สวัสดีสวีดัสสวัสดีครับทุกท่านนะครับวันนี้ผมแว้นมอไซค์แว้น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 นะครับพาทุกท่านมาเที่ยวตลาดถนนคนเดินอำเภอเกาะพะงันนะครับ ตลาดตั้งอยู่ตรง ท้องศาลานะครับตรงใกล้กับสวนเฉลิมพระเกียรตินะครับ ตลาดแห่งนี้นะครับนอกจากมีของกินของใช้มากมายแล้วนะครับยังมีบรรยากาศที่ร่มรื่นนะครับอยู่ติดชายทะเลนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่ยังไม่เคยมาหรือใครมาเกาะพะงันแล้วนะครับลองมาดูนะครับตลาดแห่งนี้นะครับเป็นตลาดถนนคนเดินนะครับตั้งอยู่ติดชายหาดเลยนะครับ นะฮะตลาดมีทุกวันเสาร์นะครับ ช่วงเย็นๆนะครับ อากาศดีๆแดดร่มลมตกนะครับก็ลองมาเดินจับจ่ายใช้สอยกันนะครับเพราะว่าของกินเนี่ยโอ้โห เวอร์วังอลังการนะครับเยอะมากๆนะครับผมเองมาเดินผมก็ซื้อไปหลายๆอย่างนะครับวันนี้นะฮะ <coughs> เพราะว่าเยอะจริงๆเยอะจริงๆโอ้โหของกินหลากหลายนะครับ ตอนนี้ก็เริ่มคึกคักนะครับฝรั่งวังชานะครับก็เริ่มมากันนักท่องเที่ยวต่างชาติก็เริ่มมาจับจ่ายใช้สอยกันนะครับมาเดินกันตลาดแห่งนี้นะฮะเพราะฉะนั้นนะครับใครที่มาเกาะพะงันนะครับอย่าลืมนะครับผมว่าก็เป็นที่หนึ่งละที่ต้องห้ามพลาดนะครับเพราะว่ามีของกินเยอะจริงๆมีของกินเยอะจริงๆนะครับนอกจากของกินเยอะแล้วนะครับเสื้อผ้าของใช้ต่างๆเยอะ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 น่าจะมาเที่ยวนะครับ นะเรียนเชิญนะครับเรียนเชิญนะครับถนนคนเดินนะครับอำเภอเกาะพะงันนะครับตั้งอยู่ตรง ท้องศาลานะครับใกล้กับสวนเฉลิมพระเกียรตินะครับอยู่ใกล้ๆกับท่าเรือราชาเฟอรี่นะครับ นะตลาดก็จะติดกับ ชายหาดเลยทีเดียวนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่ยังไม่เคยมาก็ลองมานะครับ ผมเห็นของกินแล้วก็โอ้โหอดใจไม่ได้นะครับก็เลยต้องซื้อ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 นะกลับไปบ้านก็ไม่รู้จะกินหมดหรือเปล่านะครับวันนี้นะครับเพราะซื้อไปหลายอย่างแล้วนะครับ วันนี้ก็เว้นมอไซค์มานะเพราะว่า ถ้าท่านเอารถยนต์มาเนี่ยที่จอดรถอาจจะลำบากนะครับเพราะว่าคนเยอะนะครับคนเยอะนะครับเพราะฉะนั้นมอไซค์นี่เป็นแถวเป็นพันๆคันเลยทีเดียว นะครับเพราะฉะนั้นแนะนำนะครับถ้าใครอยู่ไม่ไกลก็เอามอไซค์มานะครับแต่ถ้าใครอยู่ที่ไกลๆก็เอารถยนต์มาก็สามารถจอดได้ตรง ที่จอดรถของ ท่าเรือราชาเฟอร์รี่นะครับก็สามารถจอดได้นะครับหรือไม่ก็จอดตรงถนนที่เลยมาทางวงเวียนนะครับแล้วก็เดินเอานิดหนึ่งนะครับก็ตรงนี้ก็มีที่จอดรถ ค่อนข้างเยอะอยู่นะครับในเลยมาทางวงเวียนเลยมาทาง สมเด็จร.5นะครับ แต่ถ้ามอเตอร์ไซค์ก็สามารถจอดตรงหน้าตลาดได้เลยนะครับ มอเตอร์ไซค์ก็สามารถจอดหน้าตลาดได้เลยนะครับ อำเภอเกาะพะงันนะครับ นอกจากมีตลาดถนนคนเดินนะครับ ก็ยังมีตลาดไนท์พลาซ่านะครับ ก็อยู่ห่างจากนี้ไปก็ไม่ไกลนะครับ แล้วก็อำเภอเกาะพะงันเองก็ยังมีสถานที่ท่องเที่ยวเยอะแยะมากมายนะครับ ที่เป็นธรรมชาตินะครับ แล้วก็ถนนคนเดินยังมีอีกที่หนึ่งก็คือเขาเรียกว่า ฉลกหลำนะครับ ถ้าผมจำไม่ผิดเนาะตรงชายหาดฉลกหลำชายหาดฉลกหลำนี่ก็จะมีพื้นที่ชายหาดที่ขาวสวยนะครับ โอ้โห ผมไปแล้วผมว่ามันฟินมากนะครับ เพราะชายหาดสวยมากนะครับ
ตอนล่างอย่างไรช็อตเลย
ผมว่าจะหาโอกาสไปนอนแถวนั้นสักคืนหนึ่งไปเล่นน้ำนะครับ เพราะว่าชายหาดตรงฉลกหลำเนี่ย ขาวจริง ๆ ขาวโบ๊ะบ้านผมเรียกขาวโบ๊ะนะครับ ทีนี้เกาะพะงันเองนะครับ ก็เป็นอำเภอหนึ่งนะครับ ของจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับ จังหวัดสุราษฎร์ธานีเขาเรียกว่าเมืองร้อยเกาะเงาะอร่อยหอยใหญ่ไข่แดงแหล่งธรรมะนะครับ เพราะว่าสุราษฎร์ธานีนี่มีเกาะเป็นร้อยร้อยเกาะนะครับ นอกจากเกาะสมุยเกาะพะงันเกาะเต่าแล้วก็ยังมีเกาะบริวารอีกเยอะแยะมากมาย ไม่ว่าจะเป็นหมู่เกาะอ่างทองเกาะแตน
ทำไมนะ
เกาะมัดสุมเกาะราบนะครับ แล้วก็อีกไม่รู้จะกี่สิบกี่ สิบเกาะนะครับ เพราะฉะนั้นนะใครยังไม่เคยมาเที่ยวนะครับ จังหวัดสุราษฎร์ธานี ใครยังไม่เคยมาเที่ยวเกาะ สมุยเกาะพะงันเกาะเต่าและเกาะต่างๆนะครับ ก็ขอเรียนเชิญนะครับ ลองมาเที่ยวกันดูนะครับ สามารถเดินทางมาเกาะพะงันได้โดย เครื่องบินนะครับ แล้วก็มาลงที่เกาะสมุยนะครับ ส่วนทางเรือนะครับ ก็สามารถที่จะนั่งเรือโดยตรงมาได้จากดอนสักไปเกาะพะงันได้เลยนะครับ โดยมีเรือราชาเฟอร์รี่นะครับ แล้วก็มีเรือนอนที่มาจากสุราษฎร์ธานีนะครับ แล้วก็ยังมีเรือสปีดโบ๊ทนะครับ ก็มีอีกหลาย ๆ เรือนะครับ ที่สามารถมาได้เกาะพะงันโดยตรง หรือไม่ก็ มาที่เกาะสมุยแล้วก็สามารถที่จะต่อเรือสปีดโบ๊ทมาเกาะพะงันก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ
ไปบ้านอย่างช่วย
ส่วนใครที่จะเดินทางมาเกาะพะงันหรือเกาะสมุยนะครับ สิ่งแรกนะครับที่ท่านจะต้องเตรียมนะครับก็คือหมอพร้อมนะครับ ท่านที่ต้องฉีดยาอย่างน้อยไม่ต่ำกว่า 2 เข็มนะครับ แล้วก็ต้องโชว์แอปหมอพร้อมที่มี QR code นะครับ ให้เจ้าหน้าที่เขาสแกนนะครับ ก่อนที่จะซื้อตั๋วนะครับ เรือนะครับที่จะมาเกาะพะงันนะครับ หรือก็เกาะสมุยนะครับ ส่วนที่มาทางสนามบินนะครับ ก็เช่นเดียวกันนะครับ ท่านก็ต้องโชว์ก่อนที่ท่านจะ
อ้าว
ขึ้นเครื่องนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่ยังไม่เคยมาลองมาดูนะครับเพราะตอนนี้เกาะสมุยเกาะพะงันเองก็เปิด ให้นักท่องเที่ยวนะครับ เข้ามาท่องเที่ยวได้แล้วนะครับ ไม่ว่าจะเป็นชาวต่างชาติหรือว่าจะเป็นคนไทย นะครับ ตอนนี้บรรยากาศก็ดีชายทะเลก็ดีสวยงามนะครับ เนื่องจากว่าในยุคโควิด ในช่วงโควิดที่ 2 ปีที่ผ่านมานะครับ ก็เกาะมันปิดนะครับ ไม่ค่อยมีใครมาท่องเที่ยวนะครับทำให้ เขาเรียกว่าไงธรรมชาติเอาสามารถฟื้นตัวธรรมชาติฟื้นฟูตัวมันเองนะครับทำให้หาดหลายๆหาดนะครับ ก็มีความสมบูรณ์นะครับน่าเที่ยวทำให้หาดหลายหาด เขาเรียกว่าอย่างไงมันสะอาดขึ้นนะครับ ดูสบายตาขึ้นนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ใครที่ยังไม่เคยมานะครับ ผมก็ขอเรียนเชิญนะครับ ขอเรียนเชิญนะครับ ลองมาเที่ยวดูนะครับ มาเกาะสมุยเกาะพะงันนะครับ เกาะเต่านะครับ เดี๋ยวนี้สะดวกสบายนะครับ มีเรือวิ่งไปถึงนะครับ แล้วก็ใครที่อยู่ไกลๆอยากจะมาสะดวกก็ บินมานะครับ มีเครื่องบินนะครับ มาลงที่เกาะสมุยนะครับ แล้วก็ค่อยต่อเรือลมพญาไปเกาะพะงันนะครับ ก็อยู่ไม่ใกล้ไม่ไกลนะครับ แล้วก็เดินทาง แล้วก็ตอนนี้นะครับ เรามีเรือนะครับ อนาคตคิดว่าน่าจะมาจอดที่สุราษฎร์นะครับ ก็เรือจาก ภาคตะวันออกนะครับ ไปถึงภาคใต้นะครับนะฮะ แต่ตอนนี้ยังไม่ได้จอดนะครับ เพราะเป็นเรือที่มันวิ่งระยะทางไกลนะครับ แต่อนาคตผมคิดว่าน่าจะนะครับน่าจะนะครับส่วนตอนนี้ก็ยังมาตามปกติเหมือนที่เรามากันนะครับ ก็มีเรือราชาเฟอร์รี่ เรือซีทานเฟอร์รี่นะครับ หรือไม่มาทางเครื่องบินนะครับเครื่องบินก็สนามบินของเกาะสมุยตอนนี้ก็เปิดแล้วนะครับ เปิดแล้วนะครับ เปิดรับนักท่องเที่ยวแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับใครที่ยังไม่เคยมาเกาะพะงันนะครับ ลองมาดูเห็นไหมฮะ ผมบอกแล้วว่าของนอกจากของกินที่เยอะเยอะจริงๆนะครับ ผมมาเห็นแล้วยังเยอะมากแล้วยังมีของใช้นะครับ โดยเฉพาะเสื้อผ้าเนี่ยผมว่าโอ้โห อลังการงานสร้างนะครับ เยอะแยะนะครับ เพราะฉะนั้นก็ลองมาดูนะฮะลองมาดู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 นะมาดูนะครับ ผมเองก็มาเดินครั้งแรกเหมือนกันที่จริงผมอยู่เกาะสมุยนะครับ มาทำงานอยู่เกาะสมุย แต่ว่าเกาะพะงันก็ไม่ได้ค่อยข้ามมานะครับ วันนี้ผมข้ามมาเกาะพะงันนะครับ แล้วก็มาเดินถนน ก็เรียกว่าเปิดท้ายนะครับเรียกว่าตลาดเปิดท้ายนะครับ มาเดินก็โอ้โห ว่าคนเยอะนะครับ เมื่อก่อนผมเคยมาประมาณก่อนโควิดนะครับ แล้วก็ช่วงโควิดก็ห่างหายไปก็ไม่ได้มาเลยนะครับ นะฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับ กับช่อง YouTube NaiKaiDang ผู้ชายแหลงกลางด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ